สวัสดีครับ คลิปนี้มาสแกน QR Code ที่เป็นเว็บไซต์นะครับ สมมุติว่าเราเจอ QR Code นั้นในเว็บไซต์ แล้วเราจะสแกนเปิดนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับ โดยการเอาเคอร์เซอร์เมาส์ไปวางที่ QR Code นั้นนะครับ แล้วก็ให้คลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้ว ตรงนี้นะครับ ค้นหารูปภาพด้วย Google นะครับ เราคลิกไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูทางด้านขวามือนะครับ อันนี้นะครับ สมมุติว่าเราจะเปิดเว็บไซต์นี้ เราก็สามารถที่จะมาเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือเราจะคัดลอก URL นะครับ ก็คือลิงก์เว็บไซต์เราก็สามารถจะมาคัดลอกตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเราจะคัดลอกไปให้เพื่อนหรือส่งไลน์แล้วก็คัดลอกตรงนี้ไปนะครับ แต่ตอนนี้สมมุติว่าผมจะเปิดเว็บไซต์นี้นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ แล้วผมยกตัวอย่างอีกที่หนึ่งนะครับ สมมุติว่า QR Code นี้นะครับ QR Code เว็บไซต์นี้อยู่ใน LINE นะเพื่อนส่งมาให้ใน LINE นะครับ ทีนี้เราจะเปิดใน PC ได้ยังไงนะครับ ให้เราเข้าไปที่ LINE PC ของเราเลยนะครับ สมมติว่าเพื่อนคนนี้นะครับเขาส่ง QR Code เว็บไซต์มาให้เรานะครับ แล้วเราจะเปิดยังไงนะครับ สมมุติว่าอันนี้นะครับเป็น QR Code ของเว็บไซต์นะครับ เราจะเปิดจาก LINE ได้ยังไงนะครับ เราคลิกขวาเหมือนเดิมนะครับ แต่คำสั่งจะไม่เหมือนเดิมนะครับ เราต้องมาที่สแกน QR Code นะครับ เราสามารถที่จะ Copy ได้นะครับ เราสามารถที่จะแชร์ได้นะครับ และเราสามารถที่จะไปที่ลิงก์นั้นก็คือไปที่หน้าเว็บไซต์นั้นเลยนะครับ เรากดไปนะครับ เห็นไหมครับ ก็มาที่หน้าเว็บไซต์นั้นได้นะครับ คลิปนี้เป็นการเปิดเว็บไซต์ด้วย QR Code นะครับ ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ในโน้ตบุ๊กของเรานะครับ ไม่ว่าจะเปิดจากในคอมพิวเตอร์โดยตรง หรือเปิดจากไลน์นะครับ โดยวิธีการง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมือเสริมใดๆทั้งสิ้นนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ